ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะค่ะวันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆไปทำปุ๋ยสำหรับบำรุงต้นพืชและ น้ำยาสำหรับไล่แมลง ในสูตรเดียวกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำน้ำยาสำหรับบำรุงและ ป้องกันศัตรูพืชกันเลยนะคะอันดับแรกก็จะเป็นนี่เลยค่ะสะเดาค่ะในสะเดาก็จะมีสารอะซาไดเรกตินนะคะเหมาะสำหรับการขับไล่และป้องกันศัตรูพืชค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้เลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี แล้วก็วิตามิน บี รวมอีกมากมายเลยนะคะเพื่อนๆเราจะใช้นมนมสดนะคะเพื่อนๆเป็นตัวช่วยเวลาที่บ้านเด็กๆกินไม่หมดเราก็จะเก็บไว้นะคะเพราะสามารถทำประโยชน์ได้ค่ะ แล้วเราจะใช้น้ำยาล้างจานอีกตัวหนึ่งค่ะเพื่อช่วยในการเป็นสารจับใบของการขับไล่และป้องกันแมลงศัตรูพืชนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ แรกเราก็จะมารูดใบสะเดากันก่อนนะคะเอาแต่ใบค่ะ เอาใบที่แก่นะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนึงอะค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีสวนที่จะฉีดเยอะก็ทำเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะแค่นี้ก็พอค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะตำนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นอเนกประสงค์ก็สามารถนำไปปั่นได้นะคะวันนี้ยายแมวจะตำค่ะ ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆก็ละเอียดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่กระมังเลยค่ะ ล้างครกไปเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะเติมน้ำไปในใบสะเดาที่เราตำนะคะ แล้วเราก็ขยำค่ะ ขยำให้สารอะซาไดเรกตินที่สามารถขับไล่และป้องกันศัตรูพืชเพี้ยหนอนแมลงและศัตรูพืชต่างๆนะคะ ออกมาให้มากที่สุดค่ะเพื่อนๆ ค่ะ พอเราขยำทุกอย่างให้ละลายหรือว่าสารออกมาให้มากที่สุดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำมากรองค่ะเพื่อนๆยายแมวก็จะใช้ ผ้าขาวบางในการกรองนะคะ เพื่อไม่ให้เศษกากของใบสะเดาไปติด หรือไปอุดตันหัวฉีดพ่นนะคะ เราก็จะรินเอาแต่น้ำนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็พอค่ะ เสร็จแล้วที่เหลือนี้เราก็จะ ไปผสมน้ำรดราดนะคะ เราจะเก็บไว้ก่อนค่ะ ส่วนน้ำยาที่กรองได้นะคะ เราก็จะผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี และก็มีวิตามินอื่นๆอีกมากมายนะคะ เราจะใส่ไปสองฝาเลยค่ะ เพื่อบำรุงต้นพืชให้ขั้วเหนียวก้านเหนียวนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะผสมด้วยนมสดนะคะ ในนมสดก็จะมีทั้งโปรตีนและแร่ธาตุและวิตามินอื่นๆอีกหลายชนิดเลยนะคะ เราจะใส่ไปเลยค่ะสองช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะเป็นนมที่เด็กๆกินเหลือแล้วนะคะเพื่อนๆ กินไม่หมดคนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เราก็จะได้แล้วค่ะ หัวเชื้อสำหรับป้องกันและบำรุงต้นพืชนะคะ ค่ะ พอเราได้หัวเชื้อแล้วนะคะ เราก็จะนำหัวเชื้อนี้ไปผสมน้ำเพื่อลดราดและฉีดพ่นค่ะ อัตราส่วนยายแมวก็จะใช้ น้ำเปล่าสองลิตรนะคะ ต่อน้ำยาหัวเชื้อนี้สองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะใช้ น้ำยาล้างจานเป็นตัวช่วยนะคะ ก็จะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ กาวเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อเป็นสารจับใบในการขับไล่และป้องกันศัตรูพืชนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ปิดฝาเลยค่ะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ ค่ะสำหรับหัวเชื้อที่เหลือนะคะเราก็จะนำมาผสมกับน้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวก็ได้จากการหุงข้าวตอนเช้านะคะถ้าเพื่อนๆหุงซาวข้าวแล้วได้น้อยเราก็สะสมจนกว่าจะพอที่เราจะไปบำรุงและลดลาดต้นพืชนะคะยายแมวก็จะผสมไปเลยค่ะ ก็จะได้น้ำซาวข้าวสิบลิตรแล้วก็จะเป็นหัวเชื้อที่เหลืออยู่นะคะแล้วเราก็จะใส่ น้ำสะเดาหรือใบสะเดากากสะเดาไปด้วยอีกค่ะไปใส่ไปเลยค่ะ เพื่อไปลดลาดต้นพืชนะคะ ในน้ำซาวข้าวก็มีวิตามินและแร่ธาตุและสารอาหารอีกมากมายเลยนะคะสำหรับบำรุงต้นพืชโดยปกติเราก็จะใช้น้ำซาวข้าวเปล่าๆลดกันก็จะบำรุงต้นพืชอยู่แล้วค่ะ ค่ะเราเสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำยาบำรุงต้นพืชและป้องกันศัตรูพืช ในตัวเดียวกันนะคะไปค่ะเราไปลดลาดและฉีดพ่นกันค่ะ ค่ะเราจะลดลาดไปเลยนะคะเพื่อบำรุงค่ะต้นพริกกำลังจะโทรมๆนะคะ เพื่อป้องกันและบำรุงในตัวเดียวกันเลยค่ะนี่ก็กำลังจะงามลดลาดไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับใบกะเพรานะคะเพื่อนๆกำลังงามเลยค่ะเราก็ฉีดพ่นและป้องกันศัตรูพืชไปในตัวเดียวกันเลยนะคะ ฉีดพ่นไปให้ทั่วค่ะเพื่อป้องกันศัตรูพืชนะคะที่จะมารบกวนและมาทำร้ายพืชพันธุ์ของเราค่ะ ค่ะส่วนมะเขือพวงก็กำลังเกิดโรคเลยค่ะใบเหลืองๆเลยนะคะเพื่อนๆน้ำยาสะเดานี้ก็สามารถป้องกันเพลี้ยได้นะคะ เราก็จะฉีดไปบริเวณใต้ใบนะคะเพื่อนๆ เพราะป้องกันเพลี้ยส่วนมากเพลี้ยก็จะอยู่ใต้ใบนะคะเพื่อนๆของมะเขือของเรานะคะ ฉีดพ่นไปทั่วๆเลยค่ะ ค่ะต้นพริกก็กำลังเริ่มจะเกิดโรคแล้วนะคะเราก็ฉีดพ่นเพื่อป้องกันไปก่อนเลยค่ะ ค่ะสำหรับต้นพริกนะคะเกิดเริ่มใบเหลืองเราก็ฉีดพ่นไปเลยค่ะเพื่อป้องกันและรักษานะคะ ลูกก็อยากจะออกแต่ใบก็เหลืองนะคะโรคมาหาค่ะ ฉีดพ่นไปทั่วเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปปุ๋ยและน้ำยาไล่ป้องกันศัตรูพืชนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ